เมนูในวันนี้ต่ำร้อยทุกเมนู ทำไมเค็มอ่ะ
โอ้โหพี่ได้ลดไหม
หนาวเข้ากระดูกหนาวเข้ากระดูกมึงผิดสูตร มึงผิดสูตรปะวะ
หืม เดี๋ยว พี่อันนี้มันบานไม่รู้เลยอันนี้เอาไว้ทำกระทง เขาบอกว่ากินอร่อยแล้วจะเต้น
เออ เนี่ย
ไอ้ อะไร
มึงก็แยกขิงให้กูสักนิดนึง
ไม่ก็ดูเห็นทั้งถุงมันมีอย่างนั้นน่ะ
ไม่มีรสชาติอะไรเลย
สิ้นเดือนมกราเหมือนสิ้นใจ ร้อนยิ่งกว่าอากาศก็เงินในกระเป๋านี่แหละฮะ ฮะเงิน เงินปลิวไปแล้ว เงิน เงินก้อนสุดท้ายของฉัน
วันนี้ได้เงินร้อยวะ
เงิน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 
เอ้ยอะไร
เงินผม
บ้านใครเขาของคนนั้นดีวะ
อะไรของพี่นี่เงินผม
โอ้โห
นี่ร้อยสุดท้ายแล้วครับพี่นี่ไม่เป๋าตังค์ผม
โอ้ยมึงเดี๋ยวมีเงินดูแต่งตัวมีมีอ่ะ
ร้อยหนึ่งของผม
ไม่ใช่
พี่ก็พี่ขอผม
เฮ้ยเอาไปเถอะร้อยหนึ่งโอ้โหเงินแค่นี้ไปทำอะไรได้วะ
เงินแค่นี้เหรอมึงพูดว่าร้อยหนึ่งเงินแค่นี้เหรอเดี๋ยวกูจะทำให้ดูว่าเงินร้อยหนึ่งทำอะไรได้บ้างว้าย
Yummy.
ทุกคนครับวันนี้เรามาทำรายการปองกูลยอดก๊อปหลังจากที่ห่างหายไปนานมากเกือบเดือนกลับมาอีกหนึ่งครั้งตรงนี้ทุกคนจ๋าวันนี้คือใกล้สิ้นเดือนแล้วแล้วที่สุดครับหนึ่งร้อยบาทมีค่าอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้เมนูในวันนี้ต่ำร้อยทุกเมนูโอ้ยกรีดไปตอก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 กูเกรงใจข้างบ้านมากนะ
โอ้โห
ตั้งแต่ที่เราไปถ่ายละครคุณธรรมแล้วเมื่อกี้
ใช่
ข้างบ้านขับรถไปขับรถมากูก็เกรงใจก็เกินไอ้พวกนี้มึงทำอะไรกันอยู่วะ
Yummy.
วันนี้เราทำหลายเมนูนะทุกคนใครที่อยู่หอใครที่ใกล้สิ้นเดือนเมนูเอาชีวิตรอดวันนี้ก๊อปปี้ไปได้เลย อันนี้เป็นเมนูที่ภูมิใจ proud to present มากเพราะว่าเราไปเจอนี่ไส้กรอกอีสานเหลือมาจากครั้งที่แล้วและนี่เหลือไม้เดียวอันนี้ไม้นึงถือว่านี้ราคาสูงนะไม้ละยี่สิบบาทแต่ถ้าคุณเจอแบบพวกลูกระบาดด้านนอกนี่คือเอามาใช้ได้เหมือนกันและสิ่งที่เขาได้มาเขามีผักให้มาค่ะ
ไส้กรอกอีสานพี่ อ่า ยี่สิบบาท อ่าผักแก้มค่ะนี่
นี่ไง
เราซื้อมาสามถุงนะคะได้ผักเอารวมรวมรวมไว้
อะไรนะแก
รวมๆไว้ไงพี่
ลิ้นเป็นไร
ก็ไม่มีใครกินผักอะดูก็เลยหยิบหยิบรวมกันไว้สามถุงก็ได้เท่านี้อะ
นี่มาแล้วคุณเคยเห็นกะหล่ำปีทอดน้ำปลาใช่ไหมเขาจะต้องใส่พวกของกรุบกรอบพวกแบบกุ้งแห้งทอด้
กุ้งแห ง
แพงเดี๋ยวนี้กุ้งแห้งตัวใหญ่เจ็ดสิบบาท
อุ้ย
เดี๋ยวเราใช้นี้เลยทอดลงไป
อ๋อใช้เป็นไส้กรอกอีสานแทนเลยเหรอพี่
ให้มันเกรียมขึ้นหน่อยรวนให้มันเกรียมนิดนึง แล้วเดี๋ยวพักไว้เนี่ยอีกสักพักหนึ่งตรงนี้จะเกรียมแล้ว
อุ้ย หอมมากอ่ะ โอ้หอมจริงอันเนี้ย
อันนี้ลงงี้แล้วก็ใส่ไปเลยอย่าได้เค
อืม
กระเทียมนี้เท่าไหร่
กระเทียมนี่ของเรามีค่ะพี่
นี่เป็นเมนูที่คุณปาก็ทำให้ผมกินบ่อยมากนะเพราะมันง่ายมาก
อุ้ย คือหมายถึงว่าพี่ชอบกินเมนูนี้
กูก็ไม่ได้ชอบแต่ก็ทำได้แค่นั้นกูก็ไม่ได้ชอบแต่ก็ทำได้แค่นั้น
เมนูนี้ อ๋อ
ไม่น้อยใจหรอกเขา ไปญี่ปุ่นมึงไม่รู้หรอกกูเสียอะไรไปมั่ง กะหล่ำปีใส่ลงไปเลยซึ่งแม่งไม่แยกขิงให้กูด้วยถ้ากูใส่ขิงลงไป
พี่ก็มันก็ได้ทั้งถุง
มึงไม่รู้จักมึงก็แยกขิงให้กูสักนิดนึง
ไม่ก็ดูเห็นทั้งถุงมันมีอย่างนั้นน่ะพี่สามถุงมันได้ขนาดนี้เลยนะพี่
เดี๋ยวมันหดเดี๋ยวมึงเชื่อกูกะหล่ำปีทอดน้ำปลานี่คือ ง่ายสุด
เครื่องปรุงมันมีอะไรบ้างพี่
ๆน้ำปลาเลย
อย่างเดียวเลยเหรอ
เห็นแล้วก็ลอด้
โอ
ลาดรอบๆให้มันให้มันเกิดกลิ่นหอม ทำการออกซิไดซ์ สไปโรเซชัน เป็นไงกลิ่น ทำไมเค็มอ่ะ
เอาพี่ใส่ไปสองรอบขนาดนั้นน่ะ
นี่น้ำปลาอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่มันทิกแม่นะ
ใช่
การบอกทำอะไรเค็มๆแล้วกินกับข้าวแล้วพอดีเนี่ย
ถ้ามันเค็มมึงเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมถ้ามันเค็มมึงเอาข้าวลงไปผัดดิ พอม
พี่อะไรอ่ะ
มันเค็ม
มันไม่ใช่ราดข้าวเหรอ
ก็มันเค็ม
แล้วทำไมเราไม่เอามันราดข้าวแล้วคลุกข้างนอก
คลุกข้างนอกมันข้าวมันก็เดี๋ยวพอชิมคนมันจะหาว่าเราแบบเออนี่แต่ถ้าเป็นอย่างนี้
มึงไอเฟรมกูเห็นเมนูนี้แล้วใครต้องเป็นคนกินรู้ปะมึงเรียกสายฟ้าอาจูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่ใช่เหรอ
สายฟ้าจูนไม่กินของต่ำแบบนี้หรอก
โอ้ย อ๋อพี่มันเหมือน feel ข้าวผัดพี่
เดี๋ยวกูขอชิมก่อนได้ไหม
เออได้ได้
เออพอมีข้าวโอเค
เฮ้ยเห็นไหมล่ะกินกับข้าวแล้วไม่เค็มพี่
เออ อันไหนคือกะเพราในโหระพาวะ กูกินกูกูกินสลับกันกูยังไม่รู้เรื่องเลยนะ
มันเหมือนนะ พี่กินดีๆมันออกรสหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ย
พี่ได้รสไหม
หนาวเข้ากระดูกหนาวเข้ากระดูกอยู่
วันนี้พี่ฟิล์มไปไหนคะ
นี่อยู่บนนั้น
อ้าว
แอนไม่อยู่บนนู้นนี่
นี่มัน
อันนี้ครับโหระพา
หืม เดี๋ยว พี่อันนี้มันบานพี่รู้รวยอันนี้เอาไว้ทำกระทง
อันนี้มีดอกเงี้ยคือกะเพรา
อ๋อกะเพรามีดอก
ถ้ามีดอก แต่อันเนี้ย น่าจะโหระพาเอ้ยยังมีดอกเหมือนกัน อ่ะไม่ต้องแดกอ่ะอ่ะแย่แดกใส่ใส่ไปแบบไม่ต้องนี่ไง
เอาละ อ้าวไม่ต้องไม่ต้องใส่เหรอ
นี่เปล่า
อุ้ย
นี่โหระพา
อ๋อใช่อ๋อโหระพาเป็นอย่างนี้ใบมันจะเรียบเรียบพี่
งี้ ใบเรียบไม่มีหยักมา ทอดไข่ก่อนไข่ฟองเราเท่าไหร่วะเดี๋ยวนี้
พี่ห้าบาทเดี๋ยวนี้
ห้าเหรอ
ห้าบาทสี่ฟองยี่สิบอ่ะสองฟองตอนนี้สิบบาท
อ่ะสิบบาทแล้วไปละต้องถามพวกเด็กๆที่เนี่ยเด็กฝึกงานว่าช่วงสิ้นเดือนเรากินอะไรปกติถ้าอยู่หออยู่
เดน่ากินอะไรอยู่หอเวลาสิ้นเดือนไม่มีอะไรกินกินอะไรโลก
ไม่ค่อยอยู่หอ
อ้าว
เอาแล้ว
อยู่บ้าน
และกีวีอ่ะ
กีวีอ่ะ
มาม่าครับ
มาม่า
ครับมาม่า
อ่า
เออ
มีความประสงค์ที่อยากจะอะไร กูไอ้กูเพลินกูเพลินไปตาม
แต่หนูขายกีวีนะพี่สมัยหนูก็เป็นมาม่าแต่หนูจะใส่ไข่ไปเยอะๆให้เหมือนมันเป็นไข่ตุ๋นอะไข่ตุ๋นมาม่าอะไรเงี้ย
อ่า ไข่ลาวาเอ้ย
ใช่ไข่ลาวา ซอยเรามันคนเยอะ
นี่ทอดไปก่อน
อื ม
จบแล้วจริงๆเราทอดประมาณนี้ได้นะ
โอ้
เอาจริงนะตีนกูค่อนข้างเกรียมแล้วเนี่ยกูหลังจากเดินญี่ปุ่นมาวันละสองหมื่นเก้าเนี่ยกูบอกได้เลยว่าโอ้โห นี่กูแข็งแกร่งไอ้
เออ โอ้พี่เดินสองหมื่นเก้าเลยเหรอ
มึง มึงเจอไอ้โอ่งมึงจำไม่ได้นะ ภาพได้มั่งไม่ได้มั่งไม่เป็นไรวันนี้น้องฝึกงานเราลงถ่ายด้วยให้มาฝึก
พี่ฝึกงานวันแรกแล้วก็ได้จับเลยเหรอ
ฝึกงานวันแรกคือเมื่อวาน
ใช่
กลับไปถึงมาบ่นกับพ่อกับแม่เหนื่อยชิบหายเลยไม่ใช่อะไรถ้าพาไปตีแบดเหงื่อโซกกลับบ้าน
ออฟฟิศเราจะกลายเป็นออฟฟิศ healthy สุขภาพดี
พาลูกก็ไปโอ้โหลำบากลำบน
โอ้พี่แล้วหนึ่งชั่วโมงตีกันไม่พักเลยอ่ะ
น้ำนี่ใส่น้ำเปล่า แต่ถ้าคุณไปกินบะหมี่กินอะไรมาแล้วเขาให้น้ำสต๊อกคุณมาเก็บไว้ก่อนแช่ในช่องฟรีซนะ
อืม
และเก็บมาใช้แต่อย่าอย่าให้มันเกินทักสี่สาห้าวันเดี๋ยวมันจะไม่ดีแม่กูเก็บเป็นเดือนแม่กูเก็บเป็นเดือนกูจะเอากล้องวงจรปิดติดในตู้เย็นแล้วว่าอันนี้เข้ามาเมื่อไหร่
โอ้โหพี่ขนาดนั้นเลยเหรอนี่แหละเฮ้ยทำได้
โอ้โห โอ้โหนิ้วโอ้โห นี่ใส่ลงไปเลย
นี่ละ
ใส่ประมาณนี้ถ้าใครชอบเป็นตัวก็ใส่เป็นตัวแต่ผมชอบแบบที่มันแหลกๆหน่อย อย่างนี้
นี่ ปลากระป๋องอันนี้สิบสี่บาทค่ะพี่
จะลอยได้ไงวันนี้
ไม่ถึงไม่ถึง
นิดนึง นี่คืออะไรผงนัว
พี่ ผงเอลซ่าพี่ Let it go Let it go Let it go อุ้ยพี่หอมมาหน้าตาดีอ่ะ
นี่ผมจะใส่ไข่ให้มันเป็นแบบยาวๆเพราะว่าขี้เกียจหั่น
กินแบบเป็นเส้น
ต้มยำไข่งี้ มาละ
อุ้ยน่ากินนะหอมอ่ะ
A few moments later.
ถ้ามันทุกอย่างมันแบบ มันแย่มันยังไม่มันยังไม่เข้า
เอาพี่มันแย่เหรอ
มันจืด
อ๋อมันจืดเราใส่น้ำเยอะไป
ไอ้ต้มยำมันจืดถ้าเราอย่างเนี้ยเราต้องใช้น้ำสต๊อกแต่เราไม่มีน้ำสต๊อกนี่เราก็มีนี่ไงผงสำเร็จรูปที่เราแบบบางทีเรากินใส่ไปทีเดียวอย่างนี้จบที่ทุกอย่างแก้ได้ด้วยสิ่งนี้
อ๋อ
จบ เคลียร์เนี่ยรสชาติกลมกล่อมคุณจะทำเป็นแบบข้าวต้มไหม
อุ้ยหนูอยากกินแบบข้าวต้มอ่ะพี่สดๆอ่ะ
นี่คุณเอาข้าวใส่อย่างนี้ผมไปเอาสิ่งนี้มาจากญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขามีข้าวเนี่ยเขาจะมีข้าวหน้าอะไรสักอย่างแล้วเขาจะมีน้ำซุปมาให้เรา เราก็เอาข้าวลงก่อนอย่างนี้
อืมพี่ อ๋อได้ feel กินเป็นแบบข้าวต้มเลยอ่ะ
อ่า
เฮ้ยพี่แต่เมนูนี้พูดก็พูดนะสารอาหารมันครบอยู่นะพี่
ครบดี
คาร์โบไฮเดรตโปรตีน
เกลือแร่
อยากได้เกินแรกก็จัดขา
นี่
อุ้ย
Yummy.
อันนี้คือ Hack Life ของแท้คุณจะได้กินกระเพราเป็ดในราคาต่ำร้อย
อุ้ย
กระเพราเป็ดเดี๋ยวนี้นะราคามันสูงมากนะ
พี่กรุงเทพแปดสิบ
ไป Hack Life ได้โดยการที่เรานี่ไปซื้อจริงๆอันนี้คุณก็รู้อยู่แล้วร้าน เอ็ม เค
อ่า
แต่ว่าไม่ได้มีกันทุกร้านนะโทรถามเขาก่อน
ต้องโทรนะคะพี่
สองโครงยี่สิบสี่บาทถูกมากแล้วก็แล้วก็นี่เนื้อ
ดูดิ โครงเดียวพี่
เนื้อจากโครงเดียวนี่คือถ้าถ้าแยกเป็นราคาสิบสองบาทนะ
สิบสองบาทนะพี่ที่ถ้วยนี้ทั้งหมดแค่สิบสองบาทนะ
สุดๆแล้วคือเราได้กินกะเพราเป็ดอะ
ว้าว
ถ้าคุณไม่กินกะเพราเป็ดนะคุณซื้อน้ำเข้ามาด้วยน้ำอีกเท่าไหร่
สิบสามบาทพี่
สิบสามบาทราดกินกับข้าวจบแล้วแล้วเรามานั่งทำอะไรกันอยู่
โอ้โห ไม่เราต้องถึงเครื่องไงพี่นี่พี่ต้องทำขึ้นไปเสิร์ฟคนข้างบนนะ
สั่งนี่กะเพราเป็ด
เขาสั่งมาขอเผ็ดๆอุ้ยโลออสเตรเลีย
และ Hack Life อีกอันหนึ่งก็คือกะเพรานี่คุณต้องใส่นี่ครับ พริกแห้ง
โอ้ย
กะเพรานี่ไม่ต้องทำอะไรเยอะก็คุณก็ใส่นี่ลงไปเลย
ใช่พี่ ใช่พี่
<laughs> มันต้องฉุนมันถึงจะ
และอร่อย
กะเพรา
โอ้โหข้าว
เฮ้ย ไอ้เฟรมไหวเปล่ามาถึงขั้นตอนการปรุงแล้วเมื่อกี้แอบถามไอ้แบงค์ว่าไอ้แบงค์เอาซื้อน้ำน้ำปลาอะไรมาซึ่งเป็นน้ำปลาที่เราไม่คุ้นมือมันเค็มกว่าที่เราเราเคยกินมันนั้นต้องใส่แบบเบามือหน่อย แล้วอันนี้กูชิมไม่ได้ด้วย
ซอสหอย
ซอสหอย ถ้าอยากให้นัว สักหน่อย ใครใครชิมให้หน่อยดิ
เฮ้ยพี่อุ๋ยมาแล้วเขาบอกว่ากินอร่อยแล้วจะเต้น
แบงค์แบงค์ไป เออ
เออไอ้อะไร
เนี่ย ตั้งแต่ ตั้งแต่ไปดิสนีย์มาเขาจะเขาเขาเริ่ม happy
เอ็น happy ละ enjoy ละ
จบแล้วครับทุกคนง่ายมาก โอเคมาชิมมันก่อนเลยเริ่มจากข้าวต้มต้มยำไข่เจียวทอด เนี่ยดู
โอ้โห
texture คือมันแบบข้าวต้ม
ข้าวต้มต้มยำ
อืม
อืมเป็นไงพี่
ถือว่ารสชาติแบบกลางๆแต่มันมีเครื่องต้มยำจริงมันเลยมันเลยมีความรู้สึกแบบหอม fresh สดชื่นแต่ถ้าถามพี่ถ้าทำให้แซ่บกว่านี้แรงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอ่ะมันจะเป็นแบบเลือดเลยอันนี้ก็กินได้โดยในราคาเท่าไหร่นะห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาทพี่รวมทั้งหมด
พี่ถือว่าในราคานี้นะอันนี้ยังได้แค่แบบถ้าเต็มห้าดาวนะ
กี่ดาวพี่ถ้าเต็มห้าดาว
พี่ให้สองดาวครึ่งด้วยราคามันสูงนะ
อืมสองดาวครึ่งอ่า
ราคาค่อนข้างสูงอุปกรณ์ใช้อะไรค่อนข้างเยอะ
เยอะ
ไปที่ข้าวผัดกะหล่ำปีทอดน้ำปลาแล้วก็ไส้กรอกอีสานอันนี้แบบสีมันใช่ไปทุกคนทดสอบ อืม อือหือกลิ่นกระเทียมเจียวมันออกมาตอนแรกมันแบบจึ้งแล้ว texture ความกรอบของไส้กรอกอีสานที่เอาไปทอดนี่ work อันนี้ในราคาเท่าไหร่นะ
อันนี้อยู่ในราคายี่สิบห้าบาทพี่เพราะว่าไส้กรอกอีสานยี่สิบแล้วเราก็เพิ่มข้าวไปห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนี่ผมถือว่านี้สี่ดาวครึ่งเลยอะเพราะว่ามันหอมตอนแรกอะตกใจที่มันเค็มไปหน่อยแต่พอเอาข้าวไปผัดแล้วโอเค work อันนี้กินไม่ได้ แบ่งเข้ามาลองให้หน่อย
อันนี้ในราคาเท่าไหร่นะพี่
สิบ
สิบเจ็ดบาท
สิบเจ็ดบาท
เพราะว่าเป็ดหนึ่งโครง
กับ โครงคือสิบสิบสองบาท
สิบสอง
สิบสองบาทบวกข้าวห้าบาทสิบเจ็ดบาทอย่างอื่นเรามีหมดเลย
ข้าวห้าบาท ขออนุญาตคำโตๆนะคะ หืมพี่ ดีอ่ะ
ดีไหม
ดีมากเมนูเนี้ยคุ้มมากอร่อยคือเป็ดมันหอมอ่ะแล้วมันได้พอกินไปใช่ไหมพอเคี้ยวอ่ะกลิ่นของพริกแห้งอ่ะที่พี่คั่วมาก่อนนะมันดีมากเลยอ่ะพี่แล้วอันนี้นะแค่ครึ่งเดียวนะเพราะอีกครึ่งเราขึ้นให้ข้างบนแล้วนะคะ
นี่อีกครึ่งหนึ่งอยู่ของคุณปิม
พี่ให้นี่แบ่งกินสองมื้อได้นะพี่สิบเจ็ดบาท
สิบ เท่ากับถ้าหารออกมานี่คือเอ่อประมาณ
แปดจุดห้า
แปดจุดห้าบาท
แปดจุดห้าบาทพี่จานเนี้ย
อันนี้อ่าคุณให้กี่ดาว
หนูให้ห้าดาวนะสำหรับตัวหนูเองนะเพราะว่าหนึ่ง
ราคา
ถูกมากสิบเจ็ดบาทแล้วรสชาติไม่ต้องพูดคือเอาอีกเป็ด
เออ
เอ็ม เค คือไม่ต้องพูดมันอร่อยอยู่แล้ว
อร่อย
ขอลองตรงนี้เลยอยากกินมาก อืมไม่เห็นเค็มเลยพี่
ไง ก็พอเอาข้าวไปผัดไง
สำหรับหนูนะอืมอร่อยหอม
นะ
หอมกลิ่นกระทะนี่ขนาดพี่ใช้เทฟลอนนะคะเนี่ยยังหอมได้อ่ะ
หอมกลิ่นกระทะไม่ใช่ว่ากลิ่นกระทะมันออกมา
อ้าว
มันคือหอมไอ้พวกน้ำปลาที่มันไปถูกแบบทำปฏิกิริยาความร้อน
อ๋อหนูนึกว่ามันต้องหอมกระทะแบบ
มึงคิดว่าที่มึงกินอ่ะเป็นกระทะร่อนออกมาเหรอ
ใช่ก็เหมือนครัวคนจีนไง ไปกระทะร่อนออกมา
มันเลงแดกนะคะถ้ามันออกมาแบบนั้นนะ
พี่แต่เอาดีพอมาดูจริงๆหน้าตามันดีนะคะเนี่ย
หน้าตาเป็นข้าวข้าวต้ม
อืมเหมือนข้าวต้มแบบต้มยำ อืมพี่อันนี้ดีเลย
และทั้งสามอันนี้นะผมจะบอกอย่างนี้ตอนแรกผมนึกว่าต่ำร้อยอะต่ออันนะสามอันเนี้ยรวมกันราคาทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งบาท
ฮาประเทนพี่
อ่ะ ก็คุณคำนวณมาหนึ่งร้อยหนึ่งบาทสามจานนะ
สามจานไม่ใช่จานละเป็นร้อยหรอ
สามจานนี้หนึ่งร้อยหนึ่งบาท
สามจาน คุ้มมากพี่อาสมมติว่าถ้าหนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะแล้วเราแบ่งกันสมมตินะพี่ว่าเราแบ่งกันคนละจานตกคนละสามสิบสามบาท
สามสิบสามบาท
จะบ้ากรุงเทพพี่หากินไหนสามสิบสามบาทนี่แหละเหมาะเมนูสิ้นเดือนสุดๆ
ทำกันในบ้านเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณมีหอนะนอกหอคุณเอากะเพราปลูกหย่อนไว้ต้น
อ๋อเล็ก
หย่อนโหระพาไว้หน่อยนึงหย่อนแล้วหยิบมาเนี่ยเป็นเงินเป็นทอง
ๆโอ้โห
ไปซื้อข้างนอกนี่สิบบาทยี่สิบบาท
สิบบาทยี่สิบ
และวันนี้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เรายังมีเมนูของหวานด้วย
ว้า
ไอ้เหี้ยเหมือนเวลาเหลือไอ้
ย เราจะทำให้เขาดูไงว่าเมนูสิ้นเดือนของหวานก็ทำได้
ของหวานทำได้เหมือนกันไปดูกันครับ
เลย
ได้รับอาหารมาจากปองกูลยอดนักก๊อปนะคะ มื้อสิ้นเดือน ตอนนี้ยังโชคดีมากที่แบบยังได้กลิ่นอยู่นะทุกคน เดี๋ยวแบบลองชิมกันดูนะ ชิมเปล่าๆแบบไม่มีข้าวก่อนนะ อุ๊ย ชอบมาก นี่คือหนังเป็ดแบบ ชิมก่อน ไม่มีรสชาติอะไรเลย <laughs> ฉันว่ามันอร่อยแหละ คือด้วยจากความหอมพริกไทย พริกกระเทียม ใบโหระพา ฉันว่ามันอร่อย แต่ว่าจะเป็นโควิด จบ
Yummy.
วันนี้ของหวานครับทุกคนที่ย้ายจากตรงนู้นเข้ามาไม่ได้มีอะไรมากเลยร้อน ห้องแอร์ก็มีไปถ่ายข้างนอกเพื่อโอเควันนี้หลายๆคนคิดว่าไอติมมันทำยากซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่คิดแบบนั้นเพราะไม่เคยทำเหมือนกันแต่คุณแบงค์เขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆไอติมมันทำง่ายมากเลย โดยการที่เรามีกระมังอะไรแบบนี้สองอันใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็ด้วยหลักการที่เราเคยทำเอ่อไอติมหลอดเราก็ใส่เกลือเข้าไปเพื่อทำให้มันไม่บริสุทธิ์ อ่า อันนี้เกลือปลุกเท่าไหร่อ่ะ
ซื้อมานานแล้วค่ะพี่ของออฟฟิศ
อ่านม
โอ
นมทั่ว้ไปใส่ไปอย่างนี้
ใส่วิปครีมค่ะพี่หนึ่งถ้วยตวง
เฮ้ยใส่วิปครีมด้วยเหรอ
ใช่ค่ะแค่สองร้อยเจ็ดสิบเองค่ะแค่สองร้อยเจ็ดสิบเองค่ะ
ฮะไอ้แบงค์มึงมึงได้ดูหน้าปกไหม
พี่ไอติมมันจะขาดวิปครีมมันก็ไม่นัวสิ
หน้าปกมันคือของตำร้อยเอางี้ทุกคนถ้าคุณไม่ใส่วิปครีมก็มันเป็นไอติมได้นะซื้อนมทั่วไปมาทำได้
แล้วพี่ต้องคนอย่างนี้จนกว่ามันจะขึ้นเป็นแบบเกล็ดๆไข่ๆแค่นั้นก็กินได้เลยพี่พี่ก็ต้อง
มึงพูดเหมือนง่าย แล้วเมื่อไหร่มันจะขึ้นเกรดวะเนี่ย
พี่เมนูนี้กำลังดีมากเลยอ่ะนมยี่สิบเจ็ดบาทวิปครีมสองร้อยเจ็ดสิบน้ำแข็งห้าบาทสามร้อยสองบาทเองพี่ไอติม
อ่า สามร้อยสองบาท
พี่ปีมีอะไรจะอวดทำไอติมกินเองกันค่ะ อยากกินไหม นี่แหละการเจอกันแบบออนไลน์ที่แท้จริง
ขอกินไอติมเอามาเสิร์ฟด้วยนะ
ได้เลยพี่พี่
ไอติมคุณก็จะเหมือนคุณกินโฟมอ่ะ ถ้าคุณเป็นโควิดอ่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายคนดู
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะข้างล่างเป็นไอติม
เออเนี่ยข้างล่างมันแข็งไงเห็นไหม
แต่ว่าแต่ว่าข้างบนไอ้ มึงผิดสูตร
อุ้ยจริงนะข้างล่างมัน
มึงผิดสูตรปะวะ
หรือเราต้องเอานมแล้วทาทาแทนนี้ไว้ ให้มันแข็งตรงนี้ไงแล้วขูดกินไง
แล้วก็ขูดออก
อันนั้นหลักการของมึงคืออ่าสตรีทฟู้ดอินเดียค่ะ
More moments later.
อุ้ยนี่ไง นี่ไง ใช่เริ่มแข็งแล้ว อุ้ยโอ้โห texture คือถูกเลยค่ะทุกคน นี่แหละไอติมที่ใฝ่ฝัน อืมบินได้อ่ะ หวานอร่อยนมหมี
และกูเชื่อว่าตอนถ้าถ้ากูควรไปแบบนี้สี่ชั่วโมงก็ไม่เสร็จ
เฮ้พี่เขาพีละหรือ happy ดีใจละ มีท็อปปิ้งค่ะ
อุ๊ย
อุ้ย มี texture
อืมอร่อย
ยังไงพี่ดีไหมว้าย อืม พี่แต่มันคุ้มค่ามากอ่ะ พี่เอาไหม หลังจากนี้บริษัทเราไม่ซื้อไอติมแช่ตู้เย็นละ เรากินเองทำเอง
ลงทุนเท่าไหร่
สามร้อยเจ็ดสิบ
ซื้อสควอตมันสควอตเท่าไหร่
ยี่สิบมั้ง หมดนะคะ ใครช้าหมดนะคะกิวี่มาเร็ว
อ่ะวันนี้ปิดจบแล้วทุกคนเมนูต่ำร้อยเมนู Survivor ของพวกเราก็ไปเรื่อยๆนะครับสามเมนูแรกนี้แนะนำนะและคอมเมนต์กินได้แน่นอนเมนูหลังอ่าถ้าเงินเหลือ
<laughs> ใช่
เอาไปเป็นต้นเดือน ได้เงินเดือนเมื่อไหร่ก็ลองจัดไอติมดูไว้เจอกันใหม่สำหรับปองกูลยนครับจ้า บาย
บ๊ายบาย
Yummy.
ว้ายได้ไอติมแล้วนะคะ ดูท่าทางมีคนอยากกินด้วยนะคะลุงป๊อป มีเผื่ออาจูไหม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมมันเป็นน้ำแบบนี้อะแต่ว่าก็ต้องยกผลประโยชน์ให้จำเลย เพราะว่าจริงๆอุ๋ยเอามาวางไว้หน้าห้องประมาณเกือบสิบนาทีแล้ว แต่ว่าเราไม่เห็นไลน์เราก็เลยไม่ได้ออกไปเอา ลองชิมน้ำไอศครีมก่อนนะคะ เราเป็นโควิดแหละ เราน่าจะรีวิวอะไรไม่ได้หรอก <laughs> แต่ว่าลองกินสตรอเบอรี่ดู เพราะว่าให้สตรอเบอรี่มาเยอะมาก อืม อืมได้รสเปรี้ยวอ่ะ ถ้าคนปกติกินอ่ะ ต้องเปรี้ยวมากแน่เลยสดชื่นนะ ขอบคุณนะคะ